สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไป กิน CQK กัน แล้วก็มา เมามอยกันนิดนึงว่าทำยังไงเราถึงได้ดีลในราคาที่ดีมาก เพราะว่าจริงๆ ราคาเต็มของสำหรับเซตนี้ก็คือประมาณ พันสามร้อย กว่าบาท แล้วทีนี้เราก็ซื้อดีลใน GrabFood แล้วก็ได้ส่วนลดนั่นนู่นนี่ก็เหลือประมาณ สี่ร้อย กว่าบาท ห้าร้อย คุ้มมากๆ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าอาหารอร่อยคุ้มค่าคุ้มราคาไหม เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ได้มากินที่ CQK Hot Pot อันนี้กินตรงสาขาซีคอน เดี๋ยวไปรอชมรอดู
สำหรับการเดินไป CQK นะคะ จากในซีคอนเราก็เดินไปทางด้านหน้าของห้าง แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลย แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆๆๆๆๆนะคะ ตัวตึกของ CQK ก็จะอยู่ข้างห้างเลยค่ะ มาถึงก็ บอกน้องว่ามาใช้ voucher ของ Grab แล้วก็เปิดแอปให้น้องดู นี่นะแอปจะเป็นอย่างนี้นะคะ ลองดูการเข้าไปแล้วก็ไปที่อาหาร จากนั้นโดดไปที่ทานที่ร้าน แล้วก็จะมีเมนูของร้านต่างๆขึ้นมาให้เราเลือกจริงๆมีคือมีเยอะเลย ลองเข้าไปดูกันได้นะ เซตที่เราเลือกในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นเซตที่เขาจัดไว้ให้แล้ว มีทั้งหมดสิบสามเมนู นี่นะคะ มาเร็วมาก น่าทานมากๆเลย ว่าคุ้มจริงๆเลยชอบมาก
เมนูน้ำจิ้ม ก็จะมีวิธีปรุงรสอะไรให้ สำหรับมือใหม่นะคะ อ่ะ ทดลอง
เอาส่วนไหน
เอาสูตร
เข้ากันดีเหรอ
อันไหนเดียวอันนี้ เข้าอ๋อพริกป่นเข้ากันได้ดีกับไอ้พวกนี้บอก อ่ะเอาสูตรเผ็ดชาเผ็ดชา น้ำมันงา ต้นหอมผักชี น้ำมันหอย แล้ว เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยครับ แต่ขนมปังจิ้มนมนะ
คะ
ขนมปังจิ้มนม
<laughs>
นี่นะคะหลังจากเราที่เปลี่ยนแล้ว ส่วนตัวชอบการใส่ผักลงไปด้วยก่อน เพราะว่ามันจะช่วยอ่า ดูดซับพวกความมันของตัวซุปแล้วก็ความเผ็ดด้วย จริงๆเป็นคนไม่ค่อยทานเผ็ดมากเท่าไหร่นะคะ การดื่มนี้ก็จะช่วยลดความเผ็ดนิดนึง
กลับบ้านกันแล้วมารีวิวร้าน CQK หมาล่าฮอตพอตจริงๆแล้วเขามีชื่อเป็นภาษาจีนด้วยนะคะ ตัวย่อ CQK นี่คือเป็นตัวย่อ แต่ว่าชื่อภาษาจีน อันนี้จำไม่ได้จริงๆขอโทษด้วย นี่นะคะร้าน ขับผ่านพอดีเลย ร้านใหญ่โตมโหฬาร นั่งสบายมาก คือถ้าให้รีวิวก็คือโดยรวมประทับใจ เพราะว่าอันนี้เป็น อันนี้ก็คือเป็นครั้งครั้งแรกที่มากินที่ร้านนี้นะคะ ปกติก็จะเป็นหม่าล่าทั่วไปเรื่อยเปื่อย พอดีนี้คือได้ดีลจาก Grab Food เป็นแบบ Dine-in นะคะ ก็คือนั่งสำหรับนั่งกินที่ร้าน พอดีว่ามันมีคือราคาเต็มจริงๆอ่ะแปดร้อยแปดสิบ แต่ทีนี้เราก็ได้โปรโค้ดกดนู่นนี่นั่นอีกนิดนึง ก็เหลือประมาณห้าร้อยสี่บาท ถ้าจำไม่ผิดนะ คุ้มมาก ห้าร้อยสี่บาท ทานได้สองคน แล้วก็ มี น้ำให้สอง มีเมนูอาหารก็คืออย่างที่ถ่ายไปให้ดูตอนแรกเลย ครบทุกอย่าง เลือกน้ำซุปได้สามน้ำ คุ้มจริงๆอันนี้ใครชอบกินหม่าล่า แล้วก็ มีเวลาตอนกลางวันนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันคือด้วยความที่ว่ามันจำกัดเวลา เราบางทีบางทีเราอาจจะไม่สะดวก แต่ว่าถ้ามากินตอนแวบมาตอนพักกลางวัน หรือว่าไม่ไกลจากตรงนี้มากอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค แล้วก็ ไม่งั้นมันก็คือต้องเป็นรอบหลังสี่ทุ่มเลย ซึ่งก็บางคนก็จะคิดว่าดึกไปนิดนึง แต่ก็ นั่นแหละ มาได้ตอนกลางวันอร่อยมาก แล้วเดี๋ยวเราจะไปหากาแฟกินนะคะ ตอนนี้ก็คือขับรถมาตรงหลังพาราไดซ์ แถวนี้จะมีร้านกาแฟเยอะมาก เดี๋ยวไปดูว่าจะไปร้านไหนดี โอเค มันไม่มีที่จอด เราก็เลยขับรถเรื่อยเรื่อยไหลเรื่อยเปื่อยมา สุดท้ายก็ตอนนี้ก็คืออยู่แถวแถว ลาซานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร้านกาแฟที่เรามาหลายรอบแล้วก็คือชื่อร้านคาเฟ่แอทเชียงใหม่ เป็นร้านน่ารักน่ารักตกแต่งสไตล์ ล้านนาเชียงใหม่
ที่นี่ก็จะมีขนมขายเยอะนะคะ เป็นพวกขนมไทยต่างๆ เอาไว้กินกับกาแฟ วันนี้นะคะเราก็จะสั่งเป็นเมนูอเมริกาโน่ไปหนึ่งแก้ว กับขนมปังเนยนมหนึ่งหม้อ ซึ่งเป็นเมนูยอดฮิตของที่นี่นะคะ อร่อยมากๆ ใครชอบความหวานกรอบ ของขนมปัง แล้วก็เนยนมต้องมานะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ